ไอคอนสยามค่ะ
Next station ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามค่ะ มันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย คือมันใหญ่มาก Oh my god Oh my god คือแบบมันเลิศสุด มันเลิศมาก มันเลิศมาก มันสวยมาก ใช่ เราต้องตั้งสติทำเหมือนแบบว่า แบบเหมือนแบบเราเคยมาแล้ว
เราจะมาเที่ยว สาวลาวเที่ยวห้างไทยนะคะ
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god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  คือมันสูงมาก ตรงที่เราแบบหันมาเห็นจริงๆ ค่ะทุกคน สวย เอ้ย มดดำ เอ้ย มดดำ ตอนที่เฮามาน่ะ เฮาพากันเข้าด้านหน้าบ่ ฝั่ง ถือสมพอ FC บอกว่ามันน่ะ มันมีด้านหลังแล้วมันมีเป็นแบบแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เฮาบ่เคยมาเลย
เข้าฝั่งนู้นกัน เราไม่ได้เข้า เป็นครั้งแรกที่มาฝั่งนี้ งงนะ อันนี้งงเลยนะ
งงแบบงงเลยว่า เฮ้ย ตึกโคตรสวย แล้วแบบสูงสุดๆ เลย
ปีที่แล้วเรามาด้วยรถ
ปีที่แล้ว มาปีที่แล้ว มันครึกครื้นเกินค่ะ
ก็เป็นเรื่องหรูหรามาเข้า
กินก็เตือนให้คนครึกครื้นเลย
เด็กๆ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป พี่นุชเข้ามาพี่นุชหน่อย โอเค เอายังลูก เอายัง เอายัง
ทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของน้องตุ๊กเลยที่ได้มาเห็นข้างหน้าของไอคอนสยามที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการแฮง แบบว่าเจริญหูเจริญตาขนาดเลยทุกคน ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของเอื้อยเจนนี่คือกันเด้อ
ใหญ่บ่เจน
ใหญ่แฮง ป๊าด พากันเว้ากันอยู่ว่าแบบคันคือได้ไปยืนอยู่เทิงน่ะ คือต้องสิแบบเห็นวิวงาม
พากันคิดว่าอันนี้คือหยังนะคะ โรงแรม โรงแรมอีหยัง เออ เพิ่นว่าโรงแรม แล้วกับอันเอื้อยเจนพากันคิดว่า พวกเฮาอะอยากไปเช่าห้อง ไปเช่าห้องอยู่หั่นจักคืนนึง พากันตื่นมาแล้วเบิ่งอันนี้นะ
โรงแรมบ่ แม่น แบบหารกัน เพิ่นให้อยู่จักคน เพิ่นให้อยู่จักคน
อันถ้าว่าตรงๆ เด้อ เฮ็ดยูทูบได้ 5 เดือนก็ยังบ่พอค่า
เบิ่ง ถามเพิ่น ถามเพิ่นก่อนว่าอันไผฮู้แน่ว่าแบบต่อคืนหั้นนะเท่าใด
เออ แม่น ไผฮู้แน่ตึกนี้นะ
เพราะว่ามันงามแฮง แบบวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เป็นไปได้นะ พวกเขาที่แบบห้องหนึ่งเขาเช่าแค่ห้องหนึ่ง เขานอนนำกันหกคนได้เลย
แม่น เฮาก็สิพากันแบบว่าถ่ายคอนเทนต์
ว่าอยากได้วิวแฮง เพราะวิวมันงาม
บอกได้เลยว่าน้องตุ๊กกับเอื้อยเจนหั้นตื่นเต้นแฮง บ่คิดว่ามันสิสูงสิใหญ่ปานนี้เด้อทุกคนเด้อ บอกเลยว่าบรรยากาศดีดี คนหลายหลาย
โคตรหลาย แล้วพวกเขาสิพากันไปกินข้าวเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าราคาในนี้สิแพงบ่ แต่ว่าเป้าหมายคือสิพากันไปกินตำบักหุ่ง เลิศแฮง มาอันห้างบักหรูๆ กินตำบักหุ่ง ເປັນເມນູທີ່ແບບວ່າເຮົາມັກແລ້ວກໍຕ້ອງກິນໃຫ້ໄດ້ ຄຽງຄູ່ກັນໄປຕະຫຼອດການ.
ຄຽງຄູ່ ຄູ່ຄວນ
ຄູ່ຄວນ ແມ່ນ ໃຜທີ່ມາມັກນີ້ຕ້ອງທຳໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຕອນນີ້ເນາະ ພວກນ້ອງຕຸກເອງກໍຊິພາກັນເຂົ້າໄປຂ້າງໃນ ເພື່ອທີ່ຈະໄປຫາອີ່ຫຍັງກິນທຸກຄົນ. ໄປເບິ່ງກັນວ່າຂ້າງໃນມັນຈະເປັນແນວໃດ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີ້.
ຢ່າງກັບຂຶ້ນເຄື່ອງບິນເລີຍແໝ ມັນຕ້ອງແບບອັນຕວດປະ ແລ້ວຈະເຂົ້າຕວດປະ เห็นปะ คือแบบเวลาที่แบบว่าเข้ามาใช่ปะ มันคล้ายๆเหมือนแบบขึ้นเครื่องบินเลยปะ
ປາດ ທຸກຄົນ ມີເຄື່ອງຕວດປານຊິຂຶ້ນເຄື່ອງບິນພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ອັນຜູ້ແບບຜູ້ດູແລຜູ້ເບິ່ງຫັ້ນນະ ແບບແຕ່ງໂຕແບບ ໂອ້ໂຫ ຫຼໍ່ແຮງ ແລ້ວແບບຂອງແບຣນນົງແບຣນເນມ ແບບປາດ ບັກຫຼາຍໆທຸກຄົນ. ແລ້ວແບບມີແຕ່ອັນແພງໆທັງນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ເວລາຍ່າງເຮົາກໍຕ້ອງລະມັດລະວັງເບິ່ງເສັ້ນທາງແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ດຽວຊິຍ່າງໄປຕຳແບບເຄື່ອງຂອງເພິ່ນ ດຽວເສຍຫາຍລະ ຮັບຜິດຊອບບໍ່ໄຫວອີ່ຫຼີເດ້ທຸกคนเด้อ. ຄົນຕ່າງປະເທດມາທ່ຽວບັກຫຼາຍໆທຸກຄົນເນາະ ແບບສົມວ່າເປັນໄອຄອນສະຫຍາມທີ່ວ່າມີຊື່ສຽງໂດ່ງດັງອີ່ຫຼີໃນປະເທດໄທອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ເພາະວ່າມີຂອງແບຣນນອກແບຣນເນມ ແລ້ວກໍມີອາຫານໄທຫຼາກຫຼາຍຢ່າງແຮງທຸກຄົນເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ຊິມາຫາຊື້ອີ່ຫຍັງກິນທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຊື້ກິນເມນູດຽວກໍໜ້າຈະພໍແຫຼະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເມນູມັນກໍຈະຄ່ອນຂ້າງແພງແດ່ເວລາທີ່ຢູ່ໃນນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າກໍແບບເຫັນຜູ້ແຊຜູ້ສາວເພິ່ນພາກັນມາຫຼາຍໆທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມີເງິນແດ່ຈັກໜ້ອຍທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າງົບມື້ນີ້ກໍຄືບໍ່ເກີນ 200 ບາດເດີ້ວ່າຊັ້ນ. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມຄິດແລ້ວແຫຼະວ່າຊິຫາອີ່ຫຍັງກິນເນາະ ມັນກໍມີໂຕະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແຫຼະທຸກຄົນ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນກໍຫຼາຍແຮງ. ແລະທີ່ສຳຄັນຫັ້ນນະ ຄືແບບອາຫານໄທ ອາຫານອີສານກໍມີນຳເດີ້ເຈົ້າ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າມີອາຫານຫຼາຍແບບຫຼາຍຢ່າງແຮງ ໃຫ້ເຮົາສາມາດໄດ້ເລືອກຊື້ເລືອກກິນນຳທຸກຄົນ. ໝ່ອງທີ່ເປັນອາຫານອາດຈະຄຸ້ນເຄີຍແດ່ ເພາະວ່າເຄີຍມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນເທື່ອທີ 2 ຂອງການມາ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄິດວ່າມັນຈະກວ້າງປານນີ້ເດ້ທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ได้เจอตัวจริงแล้วแบบ
โทษนะ ได้เจอตัวจริงน้องตุ๊กเหรอ
ตอนแรกแบบ อันเชื่อว่าถ่ายคลิปมาน่ะ อันเรียกแบบว่า ฮ้องแบบว่า เอื้อยตุ๊กตา
เอื้อยตุ๊กตา
โอ้โห มาเห็นแล้วแบบ อายุแบบ 17 ปี คือแบบ
ຍັງນ້ອຍແຮງອະ.
ยังเก่งมากเลย ตอนแรกคิดว่าแบบ 20 กว่าแล้ว พอมาเห็นแบบมาเฮียนปี 1 ปี 2 คือหลาย
อ๋อ แล้วก็เลยนึกว่าแบบอายุประมาณ 22 23 เนาะ
แม่น คิดว่า อ๋อ น่าจะเป็นเอื้อย
ເອື້ອຍຝາກຊ່ອງແດ່ເດີ້ ຊື່ຊ່ອງວ່າແນວໃດກໍ?
อุ๊ย ฝากช่องแด่เด้อ แตงอ่อนสาวลาว มื้อนี้ดีใจ
แตงอ่อน แตงอ่อนสาวลาว ฝາກຕິດຕາມສາວສະຫວັນນະເຂດເດີ້ເນາະ. ດຽວພາກັນໄປກິນອັນນີ້ກ່ອນ.
ຕອນນີ້ພວກນ້ອງເອງພາກັນໄປຊື້ຫຍັງມາ ນ້ອງຕຸກຊື້ແຄ່ 100 ດຽວທຸກຄົນເນາະ 100 ດຽວກໍຖືວ່າ ປົກກະຕິຂ້າງນອກກໍຊິປະມານ 40-50 ບາດທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຄືເຮົາອອກມາຈຸດນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ມັນມີສຽງເພງຂຶ້ນ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ນ້ອງຕຸກຫັ້ນນະຕົກໃຈບັກໃຫຍ່ໆເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ກໍເລີຍຊິພະຍາຍາມມາເບິ່ງທຸກຄົນວ່າມັນຄືອີ່ຫຍັງທຸກຄົນ. ແທບທີ່ຈະບໍ່ຢາກເຊື່ອສາຍຕາເລີຍວ່າ ນີ້ນະຄືກຸງເທບມະຫານະຄອນ ແລ້ວກໍແບບຈາກທີ່ເຄີຍຣີແອັກຊັນ ແລ້ວກໍເບິ່ງແຕ່ໃນອັນຢູທູບ ແລ້ວກໍເບິ່ງແຕ່ໃນທີວີຕອນສະໄໝເປັນເດັກນ້ອຍເນາະ ກໍບໍ່ຄິດວ່າແບບຕົວເອງຊິໄດ້ມາເຫັນອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ແລ້ວແບບວ່າມັນຍິ່ງໃຫຍ່ ແລ້ວກໍອະລັງການແຮງ ແລ້ວກໍເຫັນຫຼາຍໆຄົນມາຖ້າເບິ່ງ ແລ້ວກໍຖ້າຖ່າຍຮູບຖ່າຍຄລິບຈົນເຕັມເລີຍ. ດຽວຕົວເອງກໍຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງ ແລ້ວກໍແລ່ນຟ້າວມາເບິ່ງເນາະ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີ້.
ແລະຜູ້ຄົນກໍຄືແບບວ່າຖ້າຖ່າຍຄລິບຈົນເຕັມເລີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເຂົ້າໄປຂ້າງໃນ ຫຼືເຂົ້າໃກ້ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານເກີດອຸບັດຕິເຫດຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືແບບວ່າເຮົາຈະນັ່ງອ້ອມວົນໆ ສ່ວນນ້ອງເຕງກໍໜ້າຈະຢູ່ຝັ່ງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະໄດ້ເຫັນບັນຍາກາດຂອງຫຼາຍໆຄົນທີ່ແບບວ່າຖ້າເບິ່ງນ້ຳພຸຂຶ້ນທຸກຄົນ ອະລັງການແຮງ ເພາະວ່າຈະມີສຽງເພງປະກອບນຳ ແຕ່ວ່ານ້ອງເຕງກະບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໃຊ້ສຽງເພງນັ້ນປະກອບໃນຄລິບໄດ້ ເພາະວ່າຈະເຮັດໃຫ້ເກີດຕິດລິຂະສິດໃນຊ່ອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວຊ່ອງຈະມີບັນຫາ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນຕອນກາງຄືນ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າໂຮງແຮມອີ່ຫຍັງເພິ່ນກໍຄືແບບວ່າຫຼູຫຼາແຮງທຸກຄົນ ແຕ່ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຄືນລະເທົ່າໃດ ໜ້າຈະແພງຢູ່ໃດເນາະ. ສ່ວນເອື້ອຍເຈນນີ້ກັບເອື້ອຍຢູມິຫັ້ນນະ ພວກເພິ່ນກໍພາກັນໄປກິນຢູ່ຂ້າງໃນພຸ້ນເນາະ ພາກັນແຍກ ພາກັນກິນ. ສ່ວນນ້ອງຕຸກ ເອື້ອຍນຸດດາວ ແລ້ວກໍເອື້ອຍແຕງ ແລ້ວກໍເອື້ອຍມົດດຳເນາະ ພາກັນມານັ່ງກິນຢູ່ນອກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍພາກັນນັ່ງກິນແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ເອື້ອຍແຕງອ່ອນເພິ່ນໜ້າຮັກແຮງເນາະ ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ເຈີກັນ. ແລ້ວກໍອັນນີ້ເປັນເອື້ອຍນຸດດາວທີ່ແບບວ່າເພິ່ນກິນກ໋ວຍຕຽວ ເພາະວ່າເພິ່ນມັກກິນກ໋ວຍຕຽວແຮງເນາະ. ສ່ວນນ້ອງເຕງກໍໄດ້ກິນເປັດທອດອີ່ຫຍັງກະບຸ. ພາກັນມານັ່ງກິນແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຫັນຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນກໍນັ່ງຄືກັນ ກໍເລີຍຄິດວ່ານັ່ງໄດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນໃຫ້ນັ່ງອີ່ຫຼີບໍ່. ແຕ່ທີ່ແນ່ໆ ຄືເວລາທີ່ເຮົາກິນ ເຮົາກໍຕ້ອງເກັບທຳຄວາມສະອາດນຳ. ແລ້ວບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ເຫັນຜູ້ງາມໆ ພາກັນມາຖ່າຍຮູບບັກຫຼາຍໆ ແບບມີແຕ່ຄົນໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ ເປັນຕາແພງ.
ເຕງຊິຂໍໂຕກັບກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ ແລ້ວກະດຽວລາເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນ. ຂອບໃຈເອື້ອຍແຕງອ່ອນຫຼາຍໆເດີ ຝາກທຸກຄົນໄປຕິດຕາມຊ່ອງເອື້ອຍແຕງອ່ອນແດ່ເດີ.
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ແລ້ວກໍແບບ ອຸ້ຍ ເຈີຕົວຈິງໜ້າຮັກມາກ ໜ້າຮັກແຮງທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກຕາເນາະ. ຕອນແລກອັນຖ່າຍຄລິບມາກໍຮ້ອງເອື້ອຍໆເນາະ ແຕ່ວ່າຕົວຈິງໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກທຸກຄົນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໃຈຄືກັນເດີ.
ຈະບອກວ່າຕື່ນເຕັ້ນມາກເລີຍນະທີ່ຈະໄດ້ເຈີ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຄືກັນເລີຍລະ.
ດີໃຈຄືກັນໄດ້ເຈີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໄປ ດຽວເດີນທາງກັບກ່ອນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຕາຍແລ້ວ ບາຍບາຍ ເດີນທາງກັບດີໆນະ ເດີນທາງກັບດີໆ ເດີນທາງປອດໄພ.
ນ້ອງຕຸກຊິກັບແລ້ວເດີ ເອື້ອຍນຸດາວ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ ໄວ້ເຈີກັນ.
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ รักกันเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง ขอบคุณเด้อ โอเค โอเค
ขอบใจหลายๆเด้อ
มีแต่ลูก โอเค ไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวลูกจะตามรอยแม่
ไปหาที่มหาลัย เออ นะคะ โอเค
เดี๋ยวลูกตามรอยแม่ บาย ไปก่อนนะ
ຈາກນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ນ້ອງເຕງກໍຕ້ອງແບບຍ່າງອອກມາ ເພາະວ່າຢ້ານດຶກແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າມັນດຶກແດ່ ກໍເລີຍແບບວ່າພາກັນຢ້ານທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍປະມານຊິ 2 ທຸ່ມແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ກໍເລີຍແບບວ່າພາກັນຟ້າວອອກມາເດີທຸກຄົນເດີ. ແລ້ວບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ຕອນນີ້ນະຄິດວ່າຊິຫາທາງອອກພໍ້ບໍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຖ້າແບບເຈີອັນ ລປພ ຫຼືວ່າຄົນດູແລທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກໍຊິຖາມທາງອອກເນາະວ່າທາງອອກຫັ້ນໄປທາງໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄິດແລ້ວຄິດອີກຢູ່ທຸກຄົນວ່າທາງອອກມັນຢູ່ທາງໃດ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍນຸດາວບອກວ່າຍ່າງອອກໄປຕົງໆເລີຍເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງເຕງຕ້ອງໄປຫາ ລັດລົດແທັກຊີເດີທຸກຄົນເດີ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງນັ່ງລົດແທັກຊີກັບນັ້ນເອງເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຫາລົດແທັກຊີຍາກຍາກທຸກຄົນ. ມີເລື່ອງຊິມາເລົ່າໃຫ້ທຸກຄົນຟັງເດີ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງເລົ່າຂອງການທີ່ຈະຂຶ້ນແທັກຊີຫັ້ນນະ ຂໍເລົ່າເປັນ EP ຖັດໄປເດີທຸກຄົນ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເກືອບທີ່ຈະບໍ່ໄດ້ມາຮອດເຮືອນເລີຍທຸກຄົນ ເກືອບທີ່ຈະແບບວ່າກັບຫໍກັບກຸງເທບບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຫາລົດແທັກຊີບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີທຸກຄົນເນາະ. ເອົາໄວ້ເຈີກັນ EP ໜ້າ ດຽວຊິມາເລົ່າໃຫ້ທຸກຄົນຟັງເດີ. ແລະສ່ວນ EP ນີ້ກໍຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທຸກຄົນເນາະ ທີ່ແບບວ່າຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາພົບມາພໍ້ກັບເອື້ອຍເຈນ ເອື້ອຍຢູມິ ເອື້ອຍນຸດດາວ ເອື້ອຍແຕງອ່ອນເນາະ ແລ້ວກະເມຈິນຳອີກທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າເປັນໂອກາດທີ່ດີແຮງ ແບບໄດ້ມາພົບປະກັນແບບນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ແລະຮູ້ສຶກດີໃຈແຮງທີ່ວ່າໄດ້ມາພົບປະຂອງໃຈກາງກຸງເທບ ແບບວ່າເປັນວັດອະລຸນ ເປັນແບບວ່າໄດ້ມາໃສ່ຊຸດໄທງາມໆ ພາກັນຖ່າຍຄລິບຮ່ວມກັນນຳອີກ. ແລະເອື້ອຍເຈນນີ້ ຫຼືວ່າແຕ່ລະຄົນໃຜໆກໍແບບວ່າ FC ເພິ່ນກໍບອກວ່າຢາກໃຫ້ມາຖ່າຍຄລິບກັບເອື້ອຍເຈນນີ້ວ່າຊັ້ນ ແຕ່ວ່າພໍມີມື້ນີ້ກໍມີໂອກາດໄດ້ມາຖ່າຍຄລິບກັບຫຼາຍໆຄົນແລ້ວເດີເນາະ. ແຕ່ລະຄົນກໍຄືງາມ ແລ້ວກໍໜ້າຮັກແຮງທຸກຄົນ ພວກເອື້ອຍໆເພິ່ນເປັນກັນເອງຂະໜາດ ນິໄສດີໆທຸກຄົນ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເຈັບຄາງເຈັບໜ້າແຮງເວລາຢູ່ນຳກັນນະ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່າມີແຕ່ສຽງຫົວທຸກຄົນ ພາກັນຫົວເອົາແທ້ເອົາວ່າ. ແລ້ວກໍຂອບໃຈຄົນໄທຫຼາຍໆຄົນເດີ ທີ່ບອກວ່າພາກັນໃສ່ຊຸດໄທ ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆ ມີແຕ່ຄົນເປັນຕາພົງເປັນຕາແພງ. ແນະນຳເລີຍວ່າໃຜທີ່ຕ້ອງການຢາກຝຶກພາສາອັງກິດນະທຸກຄົນ ແນະນຳມາຝຶກທີ່ນີ້ໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍແຮງທຸກຄົນເນາະ ຫຼືວ່າໄປຝຶກທ່ຽວວ່າໝ່ອງໃດທີ່ເປັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວເນາະ ຈະມີຕ່າງຊາດມາທ່ຽວຫຼາຍ ສາມາດຝຶກພາສາອັງກິດໄດ້ນຳເດີ. ແລະຕອນທີ່ນ້ອງເຕກຳລັງຖ່າຍຮູບອີ່ຫຍັງຢູ່ທຸກຄົນເນາະ ກະແບບວ່າມີຕ່າງຊາດແບບວ່າເພິ່ນມາຂໍຖ່າຍຮູບອີ່ຫຍັງນຳຊີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ແບບເພິ່ນເຫັນພວກເຮົາໃສ່ຊຸດງາມປະມານນີ້ແຫຼະມັ້ງ ແລ້ວເພິ່ນກໍເວົ້າເປັນພາສາອັງກິດ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່ານ້ອງເຕກໍພໍຟັງພາສາອັງກິດອອກຢູ່ເນາະ ກໍພໍແບບວ່າປູໆປາໆໄປນຳເພິ່ນໄດ້. ສ່ວນຄລິບນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາກໍໄດ້ພາກັນມານັດເຈີກັນ ແລ້ວກໍໄດ້ໄປຢູ່ສອງໝ່ອງເດີ. ຮູ້ສຶກແບບວ່າວັດອະລຸນນະງາມໆ ແລ້ວກໍສະອາດຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ ແບບຄືຕັ້ງແຕ່ເຂົ້າມາໃນນະ ບໍ່ເຫັນຂີ້ເຫຍື້ອຈັກອັນເລີຍ ແບບບໍ່ເຫັນຖົງຂີ້ເຫຍື້ອຈັກຢ່າງເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ພາກັນມານັດເຈີກັນທີ່ວັດອະລຸນໃສ່ຊຸດໄທ ແລ້ວກໍພາກັນໄປໄອຄອນສະຫຍາມ ໂດຍການທີ່ວ່ານັ່ງເຮືອໃນລາຄາ 30 ບາດ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິຖືກປານນີ້ເດ້ທຸກຄົນ. ຖ້າເຮົານັ່ງລົດແທັກຊີໄປມັນກໍແພງໄດ໋ເນາະ ຈາກວັດອະລຸນໄປໄອຄອນສະຫຍາມ. ແຕ່ວ່ານີ້ຄືແບບນັ່ງເຮືອໄປໃນລາຄາ 30 ບາດ ຈາກວັດອະລຸນໄປທີ່ໄອຄອນສະຫຍາມ ແຖມໄວ້ທັນໃຈອີກໄດ໋ທຸກຄົນ ແລະລາຄາກໍຄືບໍ່ແພງ ແຖມຍັງເຫັນບັນຍາກາດດີອີກ ຫ້ອງແອກໍຄືແບບເຢັນສຸດໆເລີຍ ແລະຍັງໄດ້ເຫັນຕຶກທີ່ສູງທີ່ສຸດຂອງກຸງເທບມະຫານະຄອນນຳອີກ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າສຸດຍອດຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມ EP ຕໍ່ໄປແດ່ເດີ ມີເລື່ອງຊິມາເລົ່າໃຫ້ FC ທຸກຄົນຟັງ. ແລະທ້າຍຄລິບນີ້ຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຊ່ອງເອື້ອຍມີນາສາວຫຼວງພະບາງ ເອື້ອຍໃພ້ຂອງນ້ອງຕຸກຕາແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ.